ครับกินหญ้าหน่อยลูก อ่า กินเลยครับ นี่ค่ะทุกคนป้อนป้อนหญ้าเพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็กินนะคะ กินเก่งๆค่ะทุกคนลูกอะ กินเลยครับ นี่ค่ะ หญ้าธรรมชาติบ้านเฮานะคะหญ้าหญ้าใบไผ่บ่ค่ะนี่ค่ะ อูก็ไปเก็บมานะคะ ทุกมื้ออูก็จะป้อนเพิ่นแนวเสร็จแล้วค่ะเพิ่นก็จะกินนะคะ ทุกคน อ่าเด้ครับ กินเลยลูก มามามา กินเลยครับ เบิ่งได้แล้วค่ะทุกคน